นานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค5บทที่564ดาบอาชูราเผ่าปีศาจนกยูงมีมรดกเช่นนี้เมื่อใดคุณรู้ไหมว่าเมนเตเตได้รับการฝึกฝนแต่ตระกูลมังกรทุ่มเทความพยายามและทรัพยากรอย่างมากพื้นหลังขององค์การแข่งขันเผ่านกยูงเทียบกับเผ่ามังกรไม่ได้ นอกจากนี้ยังเป็นแสงสีเลือดดวงหนึ่งเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและการปฏิเสธอีกดวงหนึ่งมีสง่าผ่าเผยและตระหง่านด้วยเจตนาฆ่าที่เต็มไปด้วยความชอบธรรมชำระล้างปีศาจและทำให้โลกสดใสนี่ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งประดิษฐ์ธรรมดาสามารถทำได้แม้แต่จักรพรรดิที่อยู่ในห้องส่วนตัวในเวลานี้ก็ยังประหลาดใจ เมื่ออุ้มเหมยกงจือลงจากเวทีใบหน้าของถังซานก็อ่อนลงเล็กน้อยและมองลงไปที่คนที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาเธอมีพลังจิตและเลือดมากเกินไปมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เธอจะพักผ่อนตามอัธยาศัยพักผ่อนนะ สิ่งที่ทำลายสิ่งประดิษฐ์ฉันกลัวว่าในดาวทั้งดวงนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้เดิมทีเป็นพลังที่เป็นของเหมยกงจือแอลมันก็เป็นของเขาด้วย ในชีวิตก่อนของถังซานในฐานะราชาแห่งเทพรุ่นหนึ่งเขาเคยดูแลเทพสมุทรและครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังตรีศูลเทพสมุทรหลังจากการเลี้ยงดูมาหลายปีตรีศูลนายทอพอสมุทรได้พัฒนาเป็นเครื่องมือระดับสุดยอด เป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งนอกจากตรีศูลแล้วถังซานยังมีเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์อีกชิ้นหนึ่งและเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์นี้ก็มีอยู่บนพื้นฐานของตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเมื่อตอนที่เขาเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลก่อนที่เขาจะไม่ใช่ราชาแห่งเทพเจ้าเจ้านายของเทพเจ้ารุ่นก่อนนั้นเป็นราชาแห่งเทพเจ้าอยู่แล้วและเขาน่าจะเป็นราชาแห่งเทพเจ้าที่มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือเทพเจ้าอาชูรา เทพอาชูราครอบครองดาบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดกฎของอาณาจักรเทพและเชี่ยวชาญในการตัดสินปัญหาทั้งหมดในอาณาจักรเทวะต่อมาเทพอสูรผู้ทรงพลังได้ส่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์และตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถังซานแต่เนื่องจากเขาเป็นคนแรกที่ขึ้นไปหาเทพเจ้าแห่งท้องทะเลถังซานจึงไม่สามารถครอบครองตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองได้พร้อมกัน ในท้ายที่สุดตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพอสูรถูกเปลี่ยนจากเสี่ยวอู่เป็นถังซานฝ่ามือสามชั่วอายุคนถังซานสามารถยืมพลังของเทพอาชูราเมื่อจำเป็น ด้วยการฟื้นตัวของสติอย่างค่อยเป็นค่อยไปความสามารถโดยรวมของถังซานก็ค่อยๆฟื้นตัวเช่นเดียวกับที่เขาสามารถใช้คลื่นลมผกผันได้ในตอนนี้เขาสามารถใช้ความสามารถบางอย่างจากชาติก่อนของเขาได้แล้ว ก่อนที่เขาจะต่อสู้กับเหมยกงจือด้วยกันแม้ว่าเหมยกงจือจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาหลังจากการกลับชาติมาเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอาวุธขั้นเทพยังคงต้องขอบคุณการสื่อสารของถังซานถังซานดึงดูดเธอและชีวิตก่อนหน้านี้อย่างเงียบๆจากนั้นยืมสัมผัสของพลังของเทพอาชูรา ในชีวิตก่อนหน้านี้ก่อนที่เสี่ยวอู่จะล้มลงถังซานพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยชีวิตภรรยาของเขา แต่ล้มเหลวในความสิ้นหวังเขาต้องการให้แน่ใจว่าภรรยาของเขาจะกลับชาติมาเกิดได้สำเร็จเพื่อที่เขาจะได้ไม่เสียสติ เขาใช้ทุกวิถีทางและในที่สุดก็ทิ้งสัมผัสแห่งเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของดาบอาชูราในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเสี่ยวอู่ สำหรับเซียวอู่ที่กลับชาติมาเกิด วิญญาณที่แท้จริงไม่สามารถถืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่สัมผัสแห่งเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถดำรงอยู่ได้ วิญญาณที่แท้จริงที่ปกป้องเธอสามารถกลับชาติมาเกิดได้สำเร็จ และเธอยังมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะความสามารถตามธรรมชาติในการใช้ดาบ และหลังจากการแข่งขันในตอนนี้ภายใต้แรงกดดันจากกองกำลังภายนอกถังซานได้สร้างแรงบันดาลใจอย่างเงียบๆกับเจตนาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเหมยกงจือทำให้เธอสามารถสื่อสารกับดาบอาชูราได้สำเร็จและยืมมาจากท้องฟ้า สัมผัสพลังดาบศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าการทำเช่นนี้จะดึงดูดความสนใจ แต่ประโยชน์มหาศาลอย่างแรกคือการเอาชนะเมนเตเตไม่ว่าหอกเวทมนต์สังหารเลือดจะแข็งแกร่งเพียงใด ดาบคาลิเบอร์อาชูราก็ไร้ค่าและความยุติธรรมของเอ็กคาลิเบอร์อาชูราคืออาวุธเวทมนต์ทุกชนิดที่ยับยั้งชั่งใจได้มากที่สุด ประการที่สองสัมผัสแห่งเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์นี้กระตุ้นและการสื่อสารเบื้องต้นระหว่างเหมยกงจือและดาบอาชูราเสร็จสิ้นดาบจะมองหาพิกัดของเธอและมาหาเธอจากที่ไกลและเจตนาของพระเจ้าจะปฏิบัติตามแนวทางของดาบอาชูราเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง มันมีผลป้องกันเหมยกงจือเมื่อสิ่งประดิษฐ์ขั้นสุดยอดนี้มาถึงเหมยกงจือจริงๆจักรพรรดิจะทำร้ายเธอไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าดาวนี้จะแข็งแกร่งแต่ก็ยังมีช่องว่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริง ไม่ต้องพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอด เพื่อให้การสื่อสารของเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์ในตอนนี้ถังซานได้ใช้จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก เขาอยากจะช่วยเหมยกงจือสื่อสารกับดาบอาชูราก่อนแทนที่จะเลือกเรียกอาวุธสุดยอดของเขาเอง ในหัวใจของเขาไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการปกป้องถังซาน ในชีวิตก่อนหน้านี้เขาล้มเหลวในการปกป้องเสี่ยวอู่เป็นอย่างดี ดังนั้นเสี่ยวอู่จึงล้มลงในชีวิตนี้หัวใจของเขาไม่เหมือนกับในชีวิตก่อนหน้านี้อีกต่อไป ในชาติที่แล้วเขามีความรับผิดชอบมากเกินไปและเขาต้องปกป้องอาณาจักรแห่งทวยเทพและหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ในชีวิตนี้เมื่อเขากลับชาติมาเกิดและกลับชาติมาเกิด เขาได้ตัดสินใจแล้วเมื่อตอนที่เขาเห็นเหมยกงจือเป็นครั้งแรกกว่าเขาจะปกป้องเธอเท่านั้นและปกป้องเธอเพียงคนเดียว นอกจากเธอแล้วสิ่งอื่นใดก็ไม่สำคัญ หลังจากเสร็จสิ้นการสื่อสารแห่งเจตจำนงแห่งสวรรค์แล้วการพัฒนาของเหมยกงจือในการเป็นพระเจ้าจะต้องเป็นเรื่องแน่นอนในอนาคตอันใกล้ หากจักรพรรดิต้องการทำร้ายเธอเขาต้องขอให้ดาบของอาชูราตอบ นอกจากใบหน้าสวยของเธอจะซีดเล็กน้อย เหมยกงจือที่เป็นลมดูสงบมากเมื่อมองดูใบหน้าที่บอบบางของเธอถังซานอยากจะก้มศีรษะลงและจูบเธอจริงๆแน่นอนมันเป็นแค่ความคิด ตอนที่เขาเดินลงจากเวทีราชาปีศาจนกยูงตัวมหึมาก็รออยู่ตรงนั้นแล้ว เมื่อมองไปที่ถังซานที่ลงมาพร้อมกับเหมยกงจื่อในอ้อมแขนของเขา เขารีบก้าวไปข้างหน้าและยัดยาอายุวัฒนะเข้าไปในปากของเหมยกงจื่อถังซานตระหนักดีว่าเป็นสิ่งที่มอบให้กับเขาในเวลานั้น แม้ว่านี่จะดูฟุ่มเฟือยเล็กน้อยสำหรับเหมยกงจื่อที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ถังซานก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยุดเขา สมบัติชนิดใดที่เขาใช้สำหรับเหมยกงจื่อของเขาในความคิดของเขานั้นคุ้มค่า ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้นำเหมยกงจื่อจากมือของถังซาน แต่โบกมือขวาของเขาและแสงสีเงินก็กวาดถังซานและเหมยกงจื่อเข้าหากันโดยตรงด้วยแสงว่าพาพวกเขาออกจากที่แห่งถูกและผิดอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็มาถึงสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยกับถังซานในห้องกว้างขวางที่มีกลิ่นกำยานจางๆราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้พูด แต่ชี้ไปที่ประตูข้างๆเขา ถังซานเข้าใจแล้วอุ้มเหมยกงจื่อเข้าไปในห้อง วางเธอลงบนเตียงอย่างระมัดระวังแล้วคลุมด้วยผ้าห่ม เธอดึงผมยาวของเธอไปข้างหนึ่งและทำให้แน่ใจว่าเธอนอนอย่างสบาย จากนั้นเดินออกจากห้องและปิดประตูอย่างแผ่วเบา ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยังคงยืนอยู่ในห้องนั่งเล่น เฝ้าดูเขาทำทุกอย่างอย่างสงบ คุณเป็นคนลึกลับมาก ราชาปีศาจนกยูงมองถังซานพูดสี่คำ ถังซานมองดูอย่างสงบและกล่าวว่า ไม่มีอะไรลึกลับทุกสิ่งที่ฉันทำคือปกป้องเธอ ข้าเชื่อว่าเจ้ามีคำสาบานเลือด ข้าสามารถเห็นทุกสิ่งที่เจ้าทำเพื่อเธอ แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าชะตากรรมของเจ้ามาจากไหน แต่ข้าเชื่อในเจ้า ราชาปีศาจนกยูงยืนยันกล่าว ขณะพูดเขาชี้ไปที่โซฟาข้างๆเรียกถังซานให้นั่งลง ถังซานไม่สุภาพเขาเดินไปที่โซฟาข้างๆแล้วนั่งลง ราชาปีศาจนกยูงพึมพำ เดิมทีฉันมั่นใจเพียง 40-50% แต่หลังจากการต่อสู้ในวันนี้และกับคุณน่าจะมีมากกว่า 70% ถังซานไม่ได้ถามเพราะเขารู้ว่าตั้งแต่ที่จอมมารนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พาเขามาที่นี่ เขากำลังจะบอกอะไรบางอย่างแก่เขา ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาที่เร่าร้อนและกล่าวว่า ชีวิตของฉันไม่นานความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันคือการที่ฉันล้มเหลวในการเป็นจักรพรรดิสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษและเป็นผู้นำเผ่าอสูรนกยูงจะขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ความปรารถนานี้เท่านั้นที่ทำได้โดยเสี่ยวเหมยมีคุณอยู่เคียงข้าง ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะลึกลับแต่คุณก็ดีมากบางทีการปกป้องของคุณสำหรับเธออาจมาจากองค์กรไถ่ถอนเจ้าแต่ข้าเห็นว่าเจ้ายังดีกับนางมาก มิเช่นนั้นคำสาบานเลือดจะไม่ออกง่ายๆวันนี้ข้าพาเจ้ามาที่นี่เพื่อบอกบางสิ่งซึ่งสำคัญมากต่ออนาคตของเธอและเกี่ยวเนื่องกัน ต่อชีวิตและความตายของคุณแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับว่าเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงของฉันสามารถทำซ้ำความรุ่งโรจน์ของมันได้หรือไม่ ถ้าคุณชอบเธอจริงๆก็ทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเธอควบคุมกลุ่มสัตว์ประหลาดนกยูงข้างเธอและกลายเป็นเจ้าแห่งเมืองเคอรี่ เธอทำให้ความสามารถของเผ่าปีศาจนกยูงปรากฏขึ้นอีกครั้ง นี่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับมนุษย์เช่นกัน บทที่ 565 ของขวัญ3ชิ้น 1 ถังซานมองไปที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อย่างใจเย็น ผู้เฒ่ารุ่นนี้ที่แหล่งที่มาของชีวิตได้ล่วงลับไปแล้ว ในเวลานี้เขารู้สึกตรงไปตรงมาเล็กน้อย ดวงตาของเขาลึกมากและเขากำลังพูดถึงชีวิตของเขาเองในไม่ช้า เมื่อเขาเสียชีวิตดูเหมือนเขาจะไม่รู้สึกเสียใจและสำนึกผิดใดๆเลยราวกับว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องธรรมดาธรรมดานี้อยู่ คุณพูด ถังซานพูด ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ข้าไม่รู้ที่มาของเจ้าแต่ไม่เป็นไรแต่ความสามารถของเจ้าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดามนุษย์ที่ฉันเคยเห็น และเจ้ายังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมาย เกี่ยวกับคุณบางทีคุณอาจเป็นพรสวรรค์ที่องค์กรไถ่ถอนของคุณพยายามอย่างดีที่สุด ข้อบกพร่องเดียวของคุณคือคุณไม่มีที่มา และคุณไม่มีกองกำลังสนับสนุนเพียงพอที่จะสนับสนุนคุณเมืองเคอรี่สามารถให้สิ่งเหล่านี้แก่คุณได้ แน่นอนว่านี่คือหลังจากคำสาบานเลือด หากปราศจากคำสาบานเลือดราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่คงไม่พูดคำเหล่านี้กับถังซานอย่างแน่นอน ถังซานพยักหน้าเบาๆและฟังต่อไป เสี่ยวเหมยมีสายเลือดของเผ่านกยูงของฉันและเธอก็เป็นผู้สืบทอดที่กำหนดของฉันด้วย หลังจากการแข่งขันชื่อเสียงของเธอจะเพิ่มขึ้นทั้งในเมืองเคอรี่และศาลบรรพบุรุษเพิ่มขนาดเพื่อลดการต่อต้านที่เธอนำมาเมื่อได้รับมรดก ราชบัลลังก์ปัญหาเดียวของนางคือนางมีเลือดมนุษย์และไม่เคยมีเลือดมนุษย์ที่มาเป็นเจ้าเมืองใหญ่เลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นคราวหน้าเจ้าจะต้องเผชิญความกดดันยังคงมาก สูงและคุณต้องไปกับเธอเพื่อรับแรงกดดันนี้ เสียงของราชาปีศาจนกยูงนั้นต่ำลงมาก ก่อนที่ฉันจะจากไปฉันได้เตรียมของขวัญให้คุณ3อย่าง อย่างแรกคือการสนับสนุนของผู้บริหารระดับสูงของเมืองเคอรี่ ฉันดูแลเมืองเคอรี่มาหลายปีแล้วหลังจากนั้นอีก การทำความสะอาดตอนนี้การแข่งขันที่สำคัญในเมืองเคอรี่สามารถพูดได้ว่าเป็นหนึ่งเดียว และนอกเหนือจากการแข่งขันนี้แล้ว ก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเสี่ยวเหมยที่จะได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะปีศาจกวางทองและปีศาจแรดแรดมีความเกี่ยวข้องกับเผ่าอสูรนกยูงของฉันมาช้านาน ทั้งเจริญรุ่งเรืองและเสียหายพวกเขาทั้งหมดฉลาดมากจากเกมนี้จะเห็นได้ว่าเสี่ยวเหมยจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการสืบทอดบัลลังก์ และปัญหาภายในของเผ่าจะเป็นพูดค่อนข้างลำบาก แม้ว่าเสี่ยวเหมยจะได้รับการยอมรับจากขนนกสวรรค์และผ่านการทดสอบของบรรพบุรุษของเธอ แต่ความขัดแย้งภายในเผ่าพันธุ์ไม่เคยเป็นข้อกำหนดเบื้องต้น มันง่ายที่จะเข้าไปแทรกแซงคุณต้องทำงานร่วมกับเสี่ยวเหมยเพื่อขจัดอุปสรรคอื่นๆ เข้าใจแล้ว ถังซานพยักหน้าช้าๆ ราชาปีศาจนกยูงกล่าวว่า ของขวัญชิ้นที่สองเกี่ยวข้องกับแม่ของเสี่ยวเหมยเธอยังเป็นนักบุญขององค์กรไถ่ถอนของคุณ เธอยังเป็นลูกสาวของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวที่ครั้งหนึ่งเคยรักมาก เพราะเธอหนีจากการแต่งงานนางอยู่ห่างไปทีหลังศาลบรรพบุรุษไม่อย่างนั้นนางก็ยังควรเป็นเจ้าหญิงน้อยของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว อย่างไรก็ตามการตัดสินจากข้อเท็จจริงที่ว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวมีความคิดริเริ่มในการปกป้องคุณในวันนี้ อันนี้ดีสำหรับซูฉินและเสี่ยวเหมย ยอมรับแล้วเลือดของเสือขาวนั้นยากและเป็นการดำรงอยู่ขององค์การกลายพันธุ์ในตัวเอง การหาลูกหลานไม่ง่ายนักจักรพรรดิอสูรเสือขาวไม่มีผู้สืบทอดมาจนถึงตอนนี้ ตามที่ข้าพเจ้ากล่าวสังเกตสหายคุณของตระกูลสิงโตพยัคฆ์เผ่าสิงโตได้ดำเนินการแล้ว และวงตระกูลเสือโคร่งจะไม่นั่งดู แต่ผู้นำที่แท้จริงของเสืออสูรคือจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ การแสดงของเสี่ยวเหมยนั้นพราวกว่าอย่างเห็นได้ชัด กว่าคู่ของคุณสายเลือดของเธอมีความเป็นมนุษย์แม้ว่าสายเลือดจะมีปัญหา แต่ก็ไม่สามารถตัดออกได้ว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ ตำแหน่งได้รับความเสถียรมากกว่า 50% นอกจากนี้ยังจะเป็นของเกิดผลดีแก่อนาคตในราชสำนัก ถังซานพยักหน้าอีกครั้งเขาเข้าใจว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่หมายถึงอะไร ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เป็นเป้าหมายที่เมืองเคอรี่ต้องต่อสู้เพื่ออนาคต หากจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนเหมยกงจือในการสืบราชบัลลังก์ก็เท่ากับมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง เมื่อราชาปีศาจนกยูงกล่าวเช่นนี้ เขาก็หยุดครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดที่เจ้าจะเผชิญในอนาคตคือการตัดสินของศาลบรรพบุรุษ เมื่อเมืองหลักเปลี่ยนเจ้าของเมืองจะต้องได้รับการอนุมัติจากราชสำนักของบรรพบุรุษสำหรับเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจโดยเฉพาะการแข่งขันที่มีจักรพรรดิปีศาจตัวใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังข้อเสนอของศาลเป็นเพียงเกมผ่าน แต่สำหรับเผ่าพันธุ์ของเราที่ไม่มีจักรพรรดิมันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมาก เพื่อให้สามารถเพื่อผ่านข้อเสนอของศาลบรรพบุรุษ มีเพียงเสี่ยวเหมยเท่านั้นที่สามารถเป็นเจ้าเมืองได้ ตามกฎของศาลบรรพบุรุษภายใน1 ปีหลังจากรับมรดกเจ้าเมืองเสี่ยวเหมยจะต้องมาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานหน้าที่และความประพฤติของเธอ ศาลหารือเพื่อยืนยันว่าเธอมีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าเมืองเคอรี่หรือไม่อย่างน้อยจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ครึ่งหนึ่งเห็นด้วย และเธอก็สามารถสืบทอดได้ ถังซานกล่าวว่า มันต้องการคะแนนเสียงระหว่างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นใช่ไหม มันไม่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิสวรรค์ ไม่ใช่ประเทศเดียวกันและวิญญาณไม่สามารถจัดการเรื่องภายในของโยไคได้ แน่นอนหากคุณได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิ มันจะส่งผลดีอย่างแน่นอน แต่ต้องระวังหากมีเกิดผลร้ายวิญญาณและมอนสเตอร์เผ่าดูเหมือนจะเป็นร่างเดียวแต่จริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายได้แข่งขันกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เผ่ามอนสเตอร์อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างอ่อนแอและเผ่ามอนสเตอร์จะไม่เป็นธรรมดา ปล่อยให้พวกเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของอาณาจักรเทียนยูได้อย่างง่ายดายจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง9จะต้องได้รับการสนับสนุนจาก5เท่านั้น ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ขมวดคิ้วเล็กน้อย และเห็นได้ชัดว่าเขากังวลเล็กน้อย วันนี้เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเมนเตเตและเจ้าได้รุกรานตระกูลมังกรอย่างสุดซึ้ง ฉันไม่รู้ว่าแสงสีแดงนั้นคืออะไร แต่ฉันมั่นใจนั่นไม่ใช่พลังของเสี่ยวเหมยแต่เป็นของคุณ ต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งมาก มิฉะนั้นจะไม่สามารถตัดหอกสังหารเลือดที่มีชื่อเสียงได้ หอกสังหารเลือดไม่ได้อยู่ในเผ่ามังกรทมิฬ ฉันรู้ว่าเมื่อหลายปีก่อนมันเป็นอาวุธของจักรพรรดิคริสตัลมีแนวโน้มว่าจะถูกส่งต่อไปยังมือของเมนเตเตแต่มันหักในมือของคุณ และคุณยังตัดเมนเตเตเพื่อดำเนินการต่อ ทางขึ้นความเกลียดชังนี้ลึกซึ้งในบรรดาเก้าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิอสูรคริสตัลและจักรพรรดิอสูรดำ ต่างก็เป็นมังกรความเป็นไปได้ที่ทั้งสองจะสนับสนุนคุณนั้นเทียบเท่ากับไม่มีอะไรเลย แม้ว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชสำนักมากนักเนื่องจากอายุมากแล้ว ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เขายังคงเป็นอันดับหนึ่งในทวีปนางฟ้า การดำรงอยู่ใดๆจะต้องคำนึงถึงทัศนคติของเขาด้วย เมื่อได้ยินเกี่ยวกับจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ ถังซานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆในใจจักรพรรดิปีศาจคริสตัลตัวใหญ่ไม่จำเป็นจริงๆคนนี้ถามตัวเองว่าจะเลี้ยงไข่ให้ไข่ฟักแล้วไม่มีอะไรจะพูดความสัมพันธ์ของจริงๆเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะบอกว่าเขามีความสัมพันธ์แบบใดกับเขาในภายหลัง ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิปีศาจคริสตัลน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเขามีสายเลือดทั้งหมดกี่สาย แม้ว่าเขาจะอิจฉาถังซานแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกเสมอว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะไม่เป็นศัตรูกับเขา